ถ้าเกิดว่าเราตั้งครรภ์แล้วเกิดว่าไม่มีความพร้อมเนี่ยมันก็จะทำให้มีปัญหาอื่นตามมาอีกมากมายนะคะ
เลือดออกกระปิดกระปอยเนี่ยมันเกิดจากอะไร
ในเดือนนี้เขากินยาคุมฉุกเฉินไป2 รอบ
ตอนนี้เขาต้องทำยังไงบ้าง
ภาวะความเครียดออกกำลังกายอย่างหนักทำงานหนักพักผ่อนน้อย
คำถามข้อที่1ถามว่า
ตอนเธอไม่สบายไม่ต้องหนักใจมาคุยกับฉัน แม้กลางคืนกลางวันแค่ทักบอกกันให้ฉันปลอบใจ ฉันจะดูแลเธอและเฝ้าบอกเธอด้วยความห่วงใยอยากให้เธอหายเพราะเราคือเพื่อนกัน เพราะเธอคือเพื่อนฉัน เพราะฉันคือเพื่อนเพ